สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันในช่อง BalorPunch Channel นะครับผม ในคลิปนี้นะผมก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการปั้มไลค์ TikTok นะครับผมปั้มไลค์ TikTok นะหรือปั๊มถูกใจ TikTok นั่นเองนะครับเป็นรูปหัวใจนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริการหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็นแพลตฟอร์ม TikTok ด้วยก็คือแพลตฟอร์มที่คนใช้เยอะมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กน้อยเด็กโตผู้ใหญ่หรือวัยรุ่นนะครับผมใช้กันแทบจะทุกวัยเลยนะครับผมทั้งสร้างคอนเทนต์ทั้งเป็นการตลาดขายของนะครับผมต่างๆ นานาได้เลยนะครับผมเป็นครีเอเตอร์ต่างๆ ก็มาใช้กันนะครับมาเปิดการใช้งานกันเยอะแยะนะครับโอเคนะก็ตรงนี้นะผมในการปั้มไลค์นะครับปั้มไลค์หรือปั๊มถูกใจเนี้ยมันก็ทำง่ายครับผมทำง่ายไม่ยากนะ เป็นบริการง่ายๆของทาง Followthai นะครับผมโอเคครับงั้นในคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะโอเคครับผมไปกันเลยครับเอาละครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ใน ไลน์ แล้วนะครับผมในแพลตฟอร์ม ไลน์ นะก็ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเนี่ยกดไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับผมเพิ่มเพื่อนเนาะน่าจะรู้กันอยู่นะครับกดเพิ่มเพื่อนปุ๊บไปแล้วนะฮะก็จะเห็นนะครับผมเรากดไปที่ค้นหาเลยนะครับผมค้นหาเป็นรูปแว่นขยายนะแว่นขยาย กดไปนะครับผมแล้วคราวนี้เราก็กดไปที่ตรง ไอ ดี ไลน์ ครับผม ไลน์ ไอ ดี นะครับให้พิมพ์ตามผมเลยนะครับผมพิมพ์ตามผมเลยนะ ตามนี้เลยครับผมปั๊มแอดปั๊ม follow นะครับผมเป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับเป็น ไลน์ ไอ ดี ของทาง Followthai ครับ เนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้ครับผมกดค้นหานะครับกดค้นหา จะขึ้นเลยนะครับเป็นรูป Followthai นะครับผมใครที่ไม่เคยใช้บริการก็กดแอดเพื่อนไปเลยนะครับผมส่วนคนที่เคยใช้บริการแล้วก็กดแชทไปเลยครับเอาละครับผมตอนนี้ก็เข้ามาที่หน้าแชทแล้วนะครับผมก็โอเคพิมพ์บอกพนักงานเขาเลยครับผม ว่าจะซื้ออะไรครับผมปั๊มอะไรนะครับ ผมก็จะเป็นปั๊ม ไลค์นะครับผมปั๊มถูกใจนะถ้าพูดให้เข้าใจง่ายครับปั๊มถูกใจครับผม ปั๊มถูกใจ TikTok ครับ อ่านะครับคราวนี้พนักงานเขาจะถามเรานะครับว่าเออจะเอาแบบไทยล้วนหรือว่าเอาต่างชาติครับทั้งนั้นผมก็ต้องเอาเป็นต่างชาตินะครับผมซึ่งจะได้เร็วกว่านะครับ อ่าต่างชาติไม่ใช่ชาติต่างเฮ้ยต่างชาติเออ นี่ครับผมต่างชาตินี่ไปเลยครับ มาเลยครับผมเรทราคานะครับผมมาดูเรทราคากันนะครับ ยอดหัวใจ TikTok นะครับผมจะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับผมมีเท่าไหร่บ้างเนี่ย อืมหนึ่งร้อยคล้ายๆเลยครับผมอืมดีดีดี หนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยใจนะครับผมไม่มีสี่ร้อยนะมีห้าร้อยแล้วก็ห้าร้อยใจเลยนะครับแล้วก็มา หนึ่งพัน ใจนะครับตรงนี้แถมหนึ่งร้อยผมจะเอาอันนี้แหละนะครับเนี่ยมันมีแถมด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นราคาต่ำสุดที่เขาเริ่มแถมนะก็ถือว่าดีครับผมถือว่าดีนะโอเคครับสองร้อยเก้าสิบบาทราคาถูกมากเลยนะครับผม น่าสนใจน่าลองน่าลิ้นน่าลอง <laughs> นะครับเลยราคาปั๊มใจ TikTok เลยราคาตามนี้เลยเขาบอกไงครับ ผมก็สนใจครับเอาเป็นตัว หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน ครับ มาแล้วครับผมเขาก็ได้ส่ง คิว อาร์ Code มาให้ผมนะ อ่าพอเขาส่ง คิว อาร์ Code มาแบบนี้นะครับผมเราก็ต้องเอาไปสแกนจ่ายนะครับผมนี่เป็นการชำระเงินนะครับผม โอเคเรากดเข้ามาดูนะ คิว อาร์ Code ตัวนี้อ่ะมันจะสามารถจ่ายได้ทั้งแบบทุกธนาคารนะสแกนจ่ายทุกธนาคารอ่าสแกนจ่ายได้ทุกธนาคารแล้วก็สามารถสแกนผ่าน True Money Wallet ได้ด้วยนะครับผมน่าดีมากเลยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปจ่ายเงินก่อนนะครับผม ไปชำระค่าบริการก่อนนะครับอ่าโอเคครับผมตอนนี้ก็ได้ทำการชำระค่าบริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าต่อไปก็ส่งสลิปให้เขานะฮะตามที่เขาบอกนะครับ ส่งสลิปให้เขาครับ โอเคครับส่งไปแล้วครับผมรอเขาตรวจสอบครับ ตรวจสอบเรียบร้อยครับรบกวนส่งลิงก์ที่ต้องการปั๊มมาได้เลยนะครับผมจัดเลยครับผมคราวนี้เราก็จะเป็นขั้นตอนในการนำลิงก์มาให้เขานะครับ ไปไปที่ TikTok กันเลยดีกว่านะครับ นี่เลยนะครับ เนี่ยเข้ามาหน้าโปรไฟล์อย่างนี้นะครับผมเสร็จแล้วเราก็ ไปเอาคลิปที่เราต้องการนะกดเข้าไปเลยครับ อ่าผมจะเล่นคลิปนี้อ่าเอาคลิปนี้มานะครับ วิธีง่ายๆก็คือกดไปที่จุดสามจุดนะครับผมข้างๆเลยนะ ปึ๊บมันจะขึ้นเมนูอย่างนี้ขึ้นมานะเราก็กดทำการอ่าคัดลอกลิงก์ครับผมเห็นไหมคัดลอกลิงก์ครับผมกดไปเลยครับ เสร็จแล้วครับผมคราวนี้นำลิงก์ที่ได้เนี่ยไปให้เขาเลยครับ กดค้างไว้กดวางครับ โอเคครับตอนนี้เขาเริ่มเขาได้เริ่มตรวจสอบแล้วครับว่าโอเคมันมีอยู่เท่าไหร่โอเคตลอดเลยนะออยนะอ่านะครับคราวนี้เขาก็ตรวจสอบแล้วนะครับว่าเออใช้ได้นะผมมีอยู่ห้าไลค์นะทุกคนอันนี้คือยอดเก่าเรานะครับผม อ่าแล้วเขาก็บอกว่ายอดได้เริ่มแล้วนะนะครับอ่าเดี๋ยวเราผมจะขอผมจะขออนุญาตนะครับผม ข้ามไปในช่วงที่ยอดมันได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับผมเรามาดูยอดไลค์ที่เราได้ทำการปั๊มไว้นะครับผมนะคลิปนี้เลยคลิปที่สามนะครับนี่เลยครับ เนี่ยครับผมยอดไลค์เราจะขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับผมจากห้าไลค์ใช่ไหมนะครับผมก็เราซื้อไปหนึ่ง หนึ่งพัน นะครับผมคราวนี้มันก็มีแถมให้อีกหนึ่งร้อยครับผมก็คุ้มค่านะครับผมคุ้มค่าจริงๆเลยนะครับรวดเร็วทันใจราคาประหยัดแสนประหยัดนะครับผมก็นี่แหละเป็นบริการของทาง Followthai นะครับผมใครที่สนใจก็มาทดลองใช้กันก่อนได้นะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ